ลูกหายร้านอีกเด้อ
เอาคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนเมืองศรีสะเกษครับ เป็นร้านขายแกงส้มนะครับ พี่น้องครับนี่ร้านขายแกงส้ม ทำสดสดๆทุกหม้อเลยบ่ครับทำสดสดๆทุกหม้อแนวนี้เลยบ่ครับเนี่ย อืมนี่ทำสดสดๆเลยนะครับ มีราคาขั้นต่ำนี่หกสิบใช่ไหมครับ อ่าแกงส้มปลานิลนี่หกสิบนะครับปลาช่อนหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้ก็เฮ็ดขายบ่ครับไข่เนี่ย
ไข่ชะอมถุงละยี่สิบ
อืมเอาไปใส่ในแกงส้มนี่แหละเนาะ นี่คุณผู้ชมครับอ่าของผมเอาหกสิบบาทนะครับอ่านี่นะครับ คุณผู้ชมครับ ร้านขายแกงส้มนี่บ่ครับ เวลาลูกค้าสั่งกระตักเอาในหมองนี่ไปใส่หม้อร้อนๆไหมเลย อืมนี่แหละครับพี่น้องครับ ร้านขายแกงส้มในตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวน เมืองศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อืม นี่ร้านดาวเรืองนะครับซื้อร้านร้านดาวเรืองแกงส้มแปะซะนะครับหกสิบแปดสิบร้อยปลาเป็นชิ้นเพิ่นว่า แล้วครับ พี่น้องเพิ่นก็สิใส่แกงส้มให้แบบนั้นแหละครับ พี่น้องครับ โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับผักเพิ่นพี่น้องครับเบิ่งเอานะครับ นี่ร้านแกงส้มดาวเรือง ตลาดโต้รุ่ง สถานีรถไฟศรีสะเกษนี่นะน้ำน้ำแปะซะเพิ่นหรือว่าน้ำ แกงส้มเพิ่นนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากก็มาได้เลยนะครับ พี่น้อง
เอาไป ผักรวมทุกอย่าง
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว ผมจะกลับบ้านแล้วก็ไปชิมดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างรสชาติของแกงส้มที่นี่นะครับร้านดาวเรือง แกงส้มแป๊ะซะ ตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวน หรือว่าตลาดโต้รุ่งสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ